มาแกะวันนี้ติดว่ะวันนี้ ลองดูดิ ครับตัวนี้จะมีเนื้อกาวเหลวนะครับผม มันคล้ายๆกับกาวยางนะครับแต่เป็นกาวพลาสติกนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมครับ ถามว่าติดมือไหมเวลามันแห้งมันแกะได้นะครับถ้าเป็นกาวร้อนนี่มันจะแสบและแกะยากนะครับผมนะครับสามารถเอาผ้าเช็ดออกได้หรือบางทีล้างน้ำก็ได้นะครับอันนี้นอกจากติดรองเท้าแล้วติดอะไรอีกบ้างนะครับผมดูนะครับผมก็เอากาวตัวนี้มาครับมาเลงที่ประตูแล้วกันนะครับเป็นประตูไม้ ถ้าแปะที่ฝาผนังก็ได้นะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าสีมันหลุดก็คือหลุดด้วยนะครับตัวแปะเนี่ยนะครับทาที่ไม้เสร็จแล้วมาทาที่ตรงนี้ต่อนะครับ ติดได้หลายอย่างนะครับซ่อมชิ้นงานแตกก็ได้นะครับแต่ไม่เหมือนกาวร้อนนะแต่ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับถึงจะแปะได้ รอสักประมาณ1 นาทีนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะลองแปะเลยดีกว่านะครับผมแปะเลยดีกว่าไม่ต้องรอแล้วแปะแล้วนะครับผม หลังจากที่แปะไปนะครับผมหาอะไรกดทับไว้หรือไม่ต้องกดก็ได้นะครับถ้าเป็นแผ่นเรียบมันจะง่ายนะครับทิ้งไว้อีกประมาณสัก1 วันนะครับไอตัวแขวนเนี่ยก็สามารถที่จะแขวนงานก็ได้นะครับผมหรือ1 ชั่วโมงก็ได้แต่ผมอยากให้แห้งสนิทเลยนะครับประมาณ1 วันดีกว่านะครับแล้วมาแขวนดูแล้วมันหนักได้เท่าไหร่นะครับผมตัวนี้นะครับกาวเนี่ยติดได้ไม่ใช่เฉพาะแค่รองเท้านะครับผมติดชิ้นงานอื่นก็ได้กระดาษติดไม้ติดทำงานประดิษฐ์หรือชิ้นงานแตกหักนะมันจะไม่เหมือนกาวร้อนนะครับมันจะค่อยๆเซ็ตตัวนะครับนานไปจะไม่แข็งนะครับมันสามารถให้ตัวได้นะครับผมยิ่งนานยิ่งแน่นแต่ไม่แข็งเหมือนกาวร้อนนะครับกาวร้อนคือตัวทำลายชิ้นงานถ้าเป็นชิ้นงานทั่วไปเนี่ยกาวร้อนติดได้แต่ถ้าเป็นพวกรองเท้าไม่แนะนำนะครับส่วนการแปะผนังนี่ผมบอกเลยครับกาวร้อนยังสู้กาวนี้ไม่ได้นะครับผมในการแปะฝาผนังมันยืดหยุ่นได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงพรุ่งนี้นะครับผมครั้งก่อนแผ่นแปะที่ผมว่าจะบอกว่าจะลองทดสอบกาวนะครับประมาณ1 วันนะครับนี่ผมก็ลืมเลยประมาณ5 วันแล้วนะครับผมลองแขวนตัวเล็กๆก่อนนะอย่างเช่นตัวหุ่นขยายรองเท้านะครับอันนี้หนักประมาณสักครึ่งกิโลได้นะลองดูนะครับครึ่งกิโลนะกิโลกว่านะ อันนี้ก็แขวนได้ดูนะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวดูต่อ ตัวนี้กระเป๋าผม อันนี้หนักเกือบ2 กิโล เกือบ2 กิโลนะนิดเดียวครับผมเกือบ2 กิโลลองแขวนดูได้ไหม อันนี้ดูนะครับผม นะครับก็ถือว่าได้นะครับผมถ้าหนักไปถามว่าแขวนได้ไหมก็แขวนได้นะครับทั้งนี้อยู่ที่ตัวแผ่นแปะตัวนี้ได้ว่าใหญ่แค่ไหนและว่าตัวเหล็กตัวนี้รับหนักได้แค่ไหนนะครับผมแต่ส่วนกาวผมยึดติดอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นการทดลองนะครับเพิ่งติดเมื่อวานนะครับผมอันนี้2 กิโลนะครับกระเป๋าเดี๋ยวลองตัวนี้ดู กระเป๋าตัวนี้แป๊บนึง อันนี้พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ ซ้อมฟุตบอลนะครับดูนะครับหนักเท่าไหร่ 4 จุด เกือบ 7เกือบ5 กิโลเอาง่ายๆนะครับลองแขวนดูว่าได้หรือเปล่า 4.7 4.8 ผมว่าเกือบ5เลย ดูนะครับว่าได้หรือเปล่าดู นะแขวนลองดูนะผมลองทิ้งช่วงนานๆหน่อย นะครับเอาแขวนมาอีกครั้งดูนะครับผม อันนี้2กิโลอันนี้ประมาณเกือบ5กิโลก็รวม7นะครับจริงๆก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับเป็น10กิโลผมว่ายังได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าชิ้นงานไม่ต้องใหญ่นะครับเล็กๆก็พอนะครับพอแขวนตัวแปะต่างๆนะครับ5กิโล3กิโลก็แล้วแต่ผมก็ทดสอบถึง20กิโลนะครับผมแต่ตัวแผ่นแปะตัวนี้ใหญ่นะครับผม นี่คือกาวนะครับมาดูก่อนมาดูกาวก่อน นะครับกาวที่ผมทดสอบนะครับนี่คือจะไม่แข็งนะครับมันจะให้ตัวได้นิ่มๆนะครับสามารถแกะได้ใช้น้ำยาเช็ดกาวได้นะครับ แต่ผมนี่เป็นงานทดลองในห้องช่างนะครับอันนี้ก็เพิ่งติดเมื่อวานนะครับไม่รู้เป็นยังไงลองดูดิเมื่อวานอันนี้เมื่อวานนะครับผม อันนี้มันต้องไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะมันเลื่อนตัวนี้ก็เมื่อวาน แต่วันนี้ติดว่ะตัวนี้ ลองดูดิ ดูครับ เมื่อวานหลุดเลยปัญหาครับประตูบ้านผม <laughs> โอเค ติดแน่นอยู่นะครับไอ้ตรงนี้มันติดเมื่อวานแต่ว่าชิ้นงานมันก็เรียกไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับมันมีแผ่นตัวหนังสือนูนเลยมันแปะไม่ถึงบริเวณข้างๆเนี่ยไม่มีกาวมีแต่ตรงนี้ไอ้ข้างในไม่มีกาวมีข้างนอกนะครับผมส่วนตัวนี้ติดแน่นนี่เมื่อวานเหมือนกันนะครับผม เรียบร้อยเลยครับประตูผมนะครับผมทางเห็นไหมครับอยู่ที่ตัวไม้ด้วยนะถ้าเกิดติดที่ปูนพวกเสาไฟก็ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับพวกไม้มีโอกาสหลุดเหมือนกันถ้าหลุดตรงนี้แต่กาวยังไม่หลุดแน่นะครับผมส่วนปูนนี่ให้ระวังก็คือตรงสีนะครับผมสีมันมีโอกาสหลุดได้นะครับผมโอเคครับประมาณนี้แต่ถ้าจะลองก็ลองดูนะครับผมถ้าสีหลุดก็มันก็หลุดแต่ถ้าสีไม่หลุดมันก็ไม่หลุดนะครับประมาณนี้นะครับผมได้อยู่
กาวซ่อมสตั๊ดนายถั่วนะครับซื้อติดไว้ไม่เสียหายนะครับผมลองดูนะครับว่าจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าผมซ่อมสตั๊ดนายถั่วขอบคุณมากครับ